คนหนึ่งที่ออกมาอธิบายแล้วก็ค่อนข้างเห็นภาพก็คือคุณวราวุฒิศิลปะอาชาเขาได้บอกว่าไม่น่าจะถึงขั้นนั้นนะเพราะว่าตัวคุณวราวุฒิเองก็มีพี่สาวซึ่งก็เป็นนักการเมืองก่อนหน้านี้เหมือนกันคุณกัญจนาศิลปะอาชาก็เป็นคนในครอบครัว
ครับ เออ
ก็ให้คำปรึกษา
ก็ชัดนะ
ให้คำแนะนำทางการเมืองแบบนี้เหมือนกันก็ไม่เห็นจะเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองอะไรเลยนะคะคือคุณวราวุฒิก็อยากจะให้มองแบบนั้นนะคะคือท่านเองก็ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีกรณีที่คุณทักษิณเองจะมาพรรคเพื่อไทยแล้ววราวุฒิว่ามันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าคุณทักษิณคุณท็อปบอกอย่างนี้นะอย่าลืมเขาเป็นพ่อของคุณอุ๊งอิ๊งนะเป็นพ่อของนางสาวแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วถ้าเกิดว่ามองในแง่ว่าถ้าพ่อไปที่ทำงานของลูกมันก็คงไม่ได้ผิดปกติอะไรนะแล้วพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคเก่าแก่ซึ่งคุณทักษิณมีส่วนร่วมในการก่อตั้งพรรคก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะเข้าไปทักทายเพื่อนสนิทมิตรสหายที่เคยทำงานร่วมกันมาในส่วนทางการเมืองไม่จำเป็นต้องเข้าพรรคหรอกถ้าเกิดว่าจะส่งผลให้เกิดแรงกระเพื่อมมองว่าระดับคุณทักษิณน่ะอยู่ที่ไหนก็สร้างแรงกระเพื่อมได้ไม่จำเป็นต้องว่าเข้าพรรคแล้วจะเกิดแรงกระเพื่อมนี่ท่านบอกแบบนี้นะคะแล้วก็คิดว่าที่คุณทักษิณไปพรรคเพื่อไทยน่าจะเป็นเพียงการเข้าไปทักทายเพื่อนสนิทมิตรสหายและฐานะพ่อของคุณอุ๊งอิ๊งค่ะการเข้าไปของคุณทักษิณจะเป็นการครอบงำพรรคเพื่อไทยไหมอันนี้ถามกันหลายคนนะคะคุณท็อปบอกว่ายกตัวอย่าง คุณท็อปเองกับคุณกัญจนาศิลปอาชาซึ่งก็เป็นพี่สาวคงไม่ต่างกันกับกรณีของคุณทักษิณที่ไปพรรคหรอกไม่น่าจะเป็นการครอบงำพรรคเชื่อว่าคุณแพทองธารเองก็มีวิจารณญาณในการทำงานพอสมควรนะคะแต่การที่มีปัญหาหรือข้อครหาต่างๆเนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คนก็มองได้แหละแต่ถ้าเกิดว่าอยากต้องการคำปรึกษาก็น่าจะสามารถปรึกษาคุณทักษิณได้ในฐานะพ่อก็เหมือนกับตัวคุณวราวุธเองก็สามารถปรึกษาคุณกัญจนาพี่สาวได้ในฐานะการทำงานนะคะและก็เป็นคนในครอบครัวด้วยค่ะ
ได้เรียนไปนะครับอย่างเช่นผมเองเนี่ย นะครับพี่นาเองก็มีศักดิ์เป็นพี่สาวของรัฐมนตรีนะครับท่านนายกทักษิณเองก็เป็นคุณพ่อของท่านหัวหน้าพรรค การครอบงำนั้นเนี่ยคงไม่ครอบงำหรอกเพราะว่าผมเชื่อว่าท่าน หัวหน้าพรรคนะครับคุณอุ๊งอิ๊งเองก็มีวิจารณญาณแล้วก็มีศักยภาพในการทำงานพอสมควรแต่การที่มีปัญหาหรือว่ามีข้อหารือใดๆที่จะปรึกษากับคุณพ่อนะครับก็ไม่ต่างอะไรที่ผมเองจะต้องปรึกษากับพี่สาวผมในการทำงานนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติภายในครอบครัวที่คนในครอบครัวก็จะต้องพูดคุยปรึกษาปัญหา ข้องานกันนะครับ
คือไหนๆก็ไหนๆแล้วนะตอนนี้มันเมษาเกิดจะเข้าเมษาแล้วใช่ไหมคือนักข่าวก็เลยไปถามคุณท็อปวราวุธว่าคุณท็อปได้รับการส่งสัญญาณว่าจะปรับครม.หรือยัง
ครับ ฮะ
นะคะจะปรับหรือยังนะคะคุณท็อปบอกว่าเฮ้ยยังไม่เห็นมีการพูดคุยกันเรื่องนี้เลยนะคะเพราะว่าตามธรรมเนียมเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีจริงๆเนี่ยก็น่าจะมีการเชิญแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลไปหารือร่วมกัน
อืม ก็ แต่ตอนนี้ถ้าใครถูกเชิญเข้าใจว่าจะ วันๆนะ <laughs> คือบางท่านก็มีข่าวว่าอาจจะโดนบางท่านก็อาจจะเรียกว่าอยู่ยงคงกระพันในเก้าอี้เนี่ยนะครับคือตอนนี้ระหว่างได้คุยกับไม่ได้คุยคนที่ไม่ได้คุยน่าจะสบายตัวกว่า
ค่ะ อ๋อ
เรียกว่าจะไม่เปลี่ยน
คือแต่ว่าในฐานะของพรรคร่วมรัฐบาลนะคุณอ๋องมันจะมีโควต้าอยู่แล้วนะคะโควต้าในการร่วมรัฐบาลเนี่ย
ฮะ ฮะ
ถ้าเกิดว่าพูดคุยนั่นหมายถึงว่า จะมีการโควต้าก็คงเดิมมาแหละแต่อาจจะขยับปรับเปลี่ยนไปในกระทรวงไหนที่ดูถูกฝาถูกตัวมากขึ้นกว่านี้หรือไม่
ก็ คือถ้าคุยแล้วเนี่ยโดยปกติเขาจะมีแถมเก้าอี้ให้เหรอฮะหรือเขาจะขยับเก้าอี้ให้มันใหญ่ขึ้นฟรีๆเหรอครับ
เออ ค่ะ
ถ้าตัวเลขอะไรหลายๆอย่างมันไม่เปลี่ยนเนี่ย
อืม
ใช้คำแบบนี้น่าจะชัดไม่มีใครถวายให้หรอกฮะเขาก็ต้องเรียกว่า
อืม
ต้องเอาอะไรอะมาคุยมาแลกมาเปลี่ยนกันเขาถึงจะยอมยกเก้าอี้ให้
อืม ค่ะ
อะ
รอดูรอดูค่ะ
รอดูแล้วกันเพราะแว่วๆว่าหลังสงกรานต์หลายคนชื่นมื่นหลายคนอาจจะได้กลับไปพักผ่อนสงกรานต์ที่บ้านเพราะยาวๆใช่ไหม21
หลายคน
วันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นเที่ยวให้ทั่วไทยเลยก็แล้วกันอ่ะอีกด้านหนึ่งครับฝ่ายค้านเองก็มองนะว่าการที่คุณทักษิณเข้าไปพรรคเพื่อไทย
ไปได้ด้วยดีกฎหมายฉบับนี้ก็คงไม่ผ่านวาระ3ก็
ก็เป็นสิทธิ์ของท่าน
อืม
เป็นวาระที่
จะไปว่าได้ยังไงเนี่ยนะครับ
ผมพรรคก้าวไกลเนี่ยก็
ประธานวิปฝ่ายค้านคุณปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลครับบอกว่ากรณีที่อดีตนายกทักษิณเนี่ยนะจะไปเข้าพรรคเพื่อไทยไปเจอสสวันนี้
ติดตามแล้วก็ผลักดันมาตั้งแต่สภาชุดที่แล้วนะครับก็เป็น ช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นนะครับที่ กำลังจะ
คุณปกรณ์วุฒิบอกก็เป็นสิทธิ์นะคุณทักษิณที่จะไปเจอใคร
ผ่านมาพิจารณา ฉบับหนึ่งก็คือพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะ
ค่ะ
ซึ่ง
แล้วก็เป็นสิทธิ์สังคมเหมือนกันที่จะวิพากษ์วิจารณ์
เอาละโอเคก็คงจะมีการ
อืม
คือพูดง่ายท่านไปพบเป็นสิทธิ์ของท่าน
ผ่านไปทั้ง 4 ร่างนะครับทั้งร่างพรบร่างพรบวิตกแล้วก็ร่างของภาค
วิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นสิทธิ์ของสังคมนะฮะ
ค่ะ
ประชาชนออกมาบ้าง
ส่วนจะเหมาะสมหรือไม่คุณปกรณ์วุฒิบอกว่า
ก็อยากให้ประชาชนจับตามองนะครับ
ไม่ได้มองว่าเหมาะหรือไม่เหมาะมองแค่ว่ามันเป็นสิทธิ์
เพราะว่า เอาจริงๆถ้าอ่านกันในรายละเอียดเนี่ยร่างของครม.
ในเมื่อจะทำการแบบไหนก็เป็นสิทธิ์ของท่าน
ก็ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ยังมองว่า
แต่พอทำแล้วสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างไร
มีปัญหาอยู่บ้างนะครับแล้วก็มีบางเนื้อหาในบางประเด็นเนี่ยที่
คุณทักษิณก็คงทราบดีว่าต้องรับคำวิจารณ์นั้น ส่วนว่าจะอภิปรายประเด็นอดีตนายกทักษิณหรือไม่เพราะอย่าลืมนะครับสวจบแต่ฝ่าย
ออกจะ เข้มงวด จนเกินพอดีนะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะได้ฟัง
สสเนี่ยนะฝ่ายค้าน
อืม
คำอภิปรายจากพรรคก้าวไกลแล้วก็คงจะต้อง
ยังรอคิวอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณปกรณ์วุฒิบอกว่ายังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เป็นพิเศษเลย
ไป คุยประเด็นต่างๆในกรรมาธิการที่
เออ
เอ๊ะเป็นพิเศษ
ตั้งขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ยังไม่ได้คุยกันเป็นพิเศษมันถอดได้สองแบบคือคุยกันแล้วแต่ยังไม่ได้คุยแบบเน้นเฉพาะเจาะจง
ค่ะ ค่ะ
หรือยังไม่ได้คุยกันอะไรเลยยังไม่ได้เริ่ม
ยังไม่ได้เริ่มเลย
ตอนนี้
เลยยังไม่ทราบนะฮะ
ก็ของ
ค่ะ
แล้วพอถามว่าเอ้าแปลว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักใช่ไหม
พรรคก้าวไกลแล้วกันนะเพราะว่าประชาชน ยังทราบไม่มากนะครับจำนวนคนอะไรก็ยัง
คุณปกรณ์วุฒิบอกอาจจะยังไม่ใช่
เออนะคะ
ไม่ค่อย
ไม่รู้ฮะว่าจะมาหรือเปล่าแต่เรื่องอดีต
ของพรรคก้าวไกลนะครับตอนนี้จำนวนคนจะอยู่ที่ราว
นายกทักษิณอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักหรือเปล่าแต่หลายคนบอกยังไงก็ต้องอภิปรายเรื่องของ
30 นะครับ 30อาจจะบวกลบเล็กน้อยนะครับยังไม่ได้ final สุดท้ายนะครับ
กระบวนการยุติธรรม
ก็คงจะ
ยุติธรรม
ดูทั้ง
นะฮะ
นะคะก็มีการ
ในเรื่องของประเด็
เก็งกันไว้ทางฝ่ายรัฐบาลเองเขาก็เก็งข้อสอบเหมือนกัน
นเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็ประเด็น
ฮะ
เรื่องของ
นะคะว่าเขาจะโดนเรื่องอะไรบ้างอย่าง
การทุจริตคอร์รัปชัน
เงินหมื่นเนี้ย
แล้วก็จะมีประเด็นเรื่องของ
นะคะ จะได้แน่ๆแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังต้องเก็งอยู่ว่าตอนนี้คือเรียกว่าฝ่ายค้านติดต่อไม่ได้เลยนะช่วงนี้น่าจะไปทำ
ซีรีส์การเมืองนะครับแล้วก็เรื่อง การศึกษาสิ่งแวดล้อมสังคม
ฮะ
กันบ้านอยู่นะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยจะวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าจะเสนอแนะอะไรอย่างไรด้วย
ก็ ยังไง ส่วนว่า